สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับผมตัว aistudio.google.com นะครับ ก็มีการปล่อยนะฮะตัว Veo 2 ออกมานะครับผมวิธีการก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ aistudio.google.com ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายมือนี่นะครับผมที่เป็นเรื่องของวิดีโอ gen นะฮะพอคลิกวิดีโอ gen ปั๊บเนี่ยสังเกตว่าทางขวาเนี่ยครับก็จะเป็น Veo 2 ละนะครับ ก็ทำอะไรได้บ้างนะฮะ ก็สามารถเลือกนะครับ aspect ratio เป็นแนวนอน 16 ต่อ 9 นะครับ แล้วก็แนวตั้ง 9 ต่อ 16 นะครับ แล้วก็ duration เนี่ยเขามี choice ให้ตั้งแต่ 5 วิ 6 วิ 7 วิ 8 วิ maximum 8 วินะฮะ ก็ออกมาให้เยอะกว่าทั่วไปที่เขาให้กันอยู่ประมาณ 5 วินาทีนะฮะ นี่ให้มา 8 วิเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็อันนี้ frame rate fix มานะฮะ 24 frame per sec นะครับผม resolution 720p นะครับ นี่คือตัวอย่างที่เขาทำมานะฮะ เอาภาพใส่เข้าไปก็บอก animate an image นะครับเขาก็ทำให้นะครับ หรือว่าเขียนเป็น prompt นะครับ ผมก็มีการทดลองขึ้นมานะครับ ก็มาลองดูกันฮะว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ผมในการทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันแรกนะครับก็ลองเอาภาพเนี่ยครับแมงมุมเข้าไปภาพนิ่งนะฮะก็บอกว่าให้แมงมุมเนี่ยนะครับกำลังกัดตัวแมลงนะฮะแล้วก็ลองเดินดูด้วยนะครับ สังเกตดูว่าเขาสร้างมาเป็นยังไงบ้างนะครับปึ๊บ8วินาทีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะในความละเอียด 720 ก็เอามาเล่นในหน้าจอแบบคอมพิวเตอร์อย่างนี้ได้สะดวกเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ทดลองนะฮะก็เป็นภาพนิ่งผีเสื้อนะฮะอันนี้สั่งแบบพื้นๆเลยบอกว่าเป็น Animate an Image นะครับ เหมือนที่เขาทำตัวอย่างให้ดูนะฮะก็ลองดูว่าเขาเห็นภาพนี้นิ่งๆ แล้วเขาสร้างเป็นวิดีโอ8วิยังไงได้บ้างนะครับ มีความไหวของดอกไม้นะครับ ผมว่านี่ก็เจ๋งนะฮะแล้ว background ที่เบลอก็มีการไหวด้วยนะครับ แล้วก็ตัวผีเสื้อก็มีขยับขานะฮะทีนี้ที่ลองอีกอันนึงก็คือเขียนเป็น prompt นะครับ สั่ง prompt ไปเลยนะฮะว่า create video นะ cinematic นะครับผู้หญิงกำลังขี่จักรยานนะฮะแบบวินเทจนิดนึงนะครับผ่านทางสวนในช่วงของเวลา golden hour นะฮะก็พระอาทิตย์กำลังส่องเฉียงลงมาแนวนี้นะครับ ภาพ follow ไปอย่างนี้นะครับ soft lens นี่ก็คือเขียนออกมาตาม prompt นะฮะเดี๋ยวลองดูว่า 8 วิในการทำนะครับวิดีโอตาม prompt ที่เป็น text to video นะครับ 8 วิธีทำไงได้บ้างนะครับ มีใบไม้ปลิวลงมานะครับ มีการขี่มานะฮะผมว่าก็ได้ซีนสวยๆใช้ได้นะครับผมในมุมนี้นะฮะของตัว Google นะครับที่ทำตัว Veo 2 มาให้นะครับ ยังไงก็ไปลองกันดูนะฮะในส่วนของ AI Studio นะฮะในโหมดของ Video Gen นะครับ ก็โควต้าต่อวันน่าอยู่ประมาณสัก 4 รูป 4 วิดีโอนะครับผมนะฮะยังไงลองดูกันครับ